ตอนนี้ครูก็ขออวยพรนะครับ ให้พวกเราที่จบการศึกษา ทั้งปวช แล้วก็ปวส นะช่างอุตสาหกรรมแล้วก็พาณิชย์ ขอให้ทุกคนนี้ จบไปแล้วมีงานทำ นะสำหรับคนที่หางานจบไปแล้วสำหรับคนที่จะเรียนต่อก็ขอให้เรียน นะครับ ตามความตั้งใจที่ตั้งไว้ อยากจะเป็นอะไรก็ขอให้คิด แล้วก็พยายาม นะปรับแล้วก็เข้าสู่สังคมเอาตัวรอด นะครับ ไม่เป็นภาระของพ่อของแม่ แล้วก็ เป็นคนดีของสังคม นะ ครูก็ขออวยพรขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ นะคุ้มครองแล้วก็ปกปักรักษาให้พวกเรา อยู่อย่างมีความสุข ขอบคุณครับ
แสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้ทุกคนนะคะสำหรับครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราจะนำความรู้ที่ได้สั่งสมมาใน 3 ปีนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ พัฒนาในด้านประสบการณ์ต่างๆ ใครที่ไปทำงานครูก็ขอให้มีการงานที่มั่นคง ส่วนใครที่จะศึกษาต่อ ก็ขอให้จบการศึกษาในระดับที่สูงๆขึ้นไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยดลบันดาลให้ลูกศิษย์ครูทุกคน จงโชคดี
ครูเองนะคะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนนะคะที่ได้เรียนมาครบ 3 ปีแล้วก็ถึงวันนี้นะคะประสบความสำเร็จกันทุกผู้ทุกคนนะคะยังไงก็ขอให้นำความรู้ที่ได้สะสมมานะคะใน 3 ปีนี้นะคะก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองให้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นการนำไปใช้ในการเรียนต่อหรือในการประกอบวิชาชีพของตัวเองนะคะยังไงก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่น ครูต้องขอแสดงความยินดีกับ นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษานี้ นะครับ สิ่งที่พวกเราตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น